สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางโค้งสุดท้ายนะครับสามตัวบนนะครับชุดเดียวตรงๆนะครับ ก็เป็นชุดที่สองที่ลงให้นะครับ วิธีการคำนวณนะครับ จะใช้หลักสิบบนบวกหลักสิบล่างสองครั้ง บวกหลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง บวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้ง บวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่สอง สองครั้งนะครับ บวกสิบท้ายครั้งที่สอง สามครั้ง ก็ได้ตัวเด่นตัวเดียวมาในตำแหน่งร้อยบนนะครับ สูตรที่สองใช้หลักแสนบวกกันสองครั้ง บวกหลักพัน บวกหลักสิบล่างสี่ครั้งนะครับ บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง บวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง บวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง บวกหลักสิบหน้าครั้งที่สอง สามครั้ง แล้วก็บวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่ง บวกหกคงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับ สูตรที่สาม หลักหน่วยบนนะครับ บวกหลักหน่วยล่างสามครั้ง บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง บวกสิบหน้าครั้งที่สอง บวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่ง สี่ครั้ง บวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้ง บวกร้อยท้ายครั้งที่สอง บวกเก้าคงที่ ก็ได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับ มาดูสถิติย้อนหลังนะครับ งวดแรกนะครับ สูตรที่หนึ่งได้เลขสอง สูตรที่สองได้เลขสี่ สูตรที่สามได้เลขหก ได้ชุดเดียวคือสอง สี่ หกนะครับ เลขท้ายสามตัวงวดถัดมาออกสอง สี่ หกนะครับ ก็ เข้าทั้งสามสูตรนะครับ ถูกเป็นงวดแรกนะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรคำนวณได้สาม สอง สี่นะครับ เลขท้ายสามตัว งวดถัดมาก็ออกสาม สอง สี่ ก็เข้าทั้งสามสูตร ถูกเป็นงวดที่สองนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้แปด ห้า สองนะครับ เลขท้ายสามตัวออกแปด ห้า สอง ก็ถูกนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้แปด หก ห้านะครับ เลขท้ายสามตัวก็ออกแปด หก ห้า เข้าทั้งสามสูตร ถูกเป็นงวดที่สี่ แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้สาม ห้า หกนะครับ เลขท้ายสามตัวก็ออกสาม ห้า หก ก็ถูกนะครับ มาดูงวดล่าสุด สูตรที่หนึ่งได้เลขหก สูตรที่สองได้เลขสี่ สูตรที่สามได้เลขหกนะครับ แล้วเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งงวดล่าสุดก็ออกหก สี่ หกนะครับ นี่ก็เข้าทั้งสามสูตรนะครับ ก็มีชุดเดียวเท่านั้นนะครับผมก็เป็นชุดตรงไม่ต้องกลับนะครับ สถิติย้อนหลัง ที่คำนวณเอาไว้มันก็เข้าดีหมดนะครับ แต่ในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมที่จะถึงนี้เนี่ยก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ ไม่รู้มันจะเข้าแบบนี้หรือเปล่า สูตรชุดนี้จะเป็นชุดที่สองนะครับ เอามาดูตัวเลขงวดใหม่นะครับ ในวันพรุ่งนี้ว่าสูตรนี้ จะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ เอาหลักสิบบนเลขสี่ บวกหลักสิบล่างสองครั้ง ห้าบวกห้าได้สิบ บวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่งเลขสี่ บวกหลักสิบท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้ง ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ แล้วบวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งเลขแปด บวกร้อยท้ายครั้งที่สอง สองครั้ง เจ็ด เจ็ด สิบสี่ และบวกสิบท้ายครั้งที่สอง สามครั้งได้ศูนย์ เท่ากับ สี่บวกสิบได้สิบสี่นะครับสิบสี่บวกสี่ได้สิบแปด สิบแปด สิบแปดบวกแปดนะครับได้ยี่สิบหก ยี่สิบหก บวกอีกสี่ สามสิบ สามสิบเป็นสี่สิบนะครับได้สี่สิบ ดังนั้นสูตรที่หนึ่งได้เลขศูนย์นะครับ สูตรที่หนึ่งได้เลขศูนย์ ในตำแหน่งหลักร้อยมาดูสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สอง หลักแสนบวกกันสองครั้งศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์บวกหลักพันเลขสี่ บวกหลักสิบล่างสี่ครั้งสี่ห้ายี่สิบ บวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขเจ็ด บวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่งเลขสี่ บวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขศูนย์ บวกสิบหน้าครั้งที่สองสามครั้งหนึ่งบวกกันสามครั้งได้สาม บวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่งคือเลขศูนย์ บวกหก บวกหกคงที่ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ สี่บวกยี่สิบเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกเจ็ดได้สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกสี่สามสิบห้า สามสิบห้าบวกสามเป็นสามสิบแปด สามสิบแปดบวกหกสี่สิบสี่ สูตรที่สองในหลักสิบได้เลขสี่นะครับ ได้ตัวเดิมเหมือนงวดที่แล้วนะครับ มาดูสูตรที่สามในตำแหน่งหลักหน่วย ใช้หลักหน่วยบนนะครับเลขหก บวกหลักหน่วยล่างสามครั้งสาม แปด ยี่สิบสี่ บวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขศูนย์ บวกสิบหน้าครั้งที่สองเลขหนึ่ง บวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับสี่ครั้งสาม สี่ สิบสอง บวกสิบท้าย ครั้งที่หนึ่งอีกสองครั้งได้ศูนย์ บวกร้อยท้ายครั้งที่สองคือเลขเจ็ด สูตรนี้บวกเก้า บวกเก้าคงที่ หกบวกยี่สิบสี่นะครับได้สามสิบ สามสิบบวกหนึ่งเป็นสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกสอง สามสิบสาม สามสิบสามเป็นสี่สิบสาม สี่สิบสามนะครับบวกอีกเจ็ด ห้าสิบ ห้าสิบบวกเก้า ห้าสิบเก้านะครับ ได้เลขเก้าเป็นเลขเด่น ในสูตรที่สาม ดังนั้นก็ได้ตัวเลขครบทั้งสาม สามสูตรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สามตัวบนนะครับชุดเดียวตรงๆในชุดที่สองคำนวณได้ศูนย์ สี่ เก้านะครับ อาจจะมาหรือไม่ก็ต้องรอดูผลสลาก ที่จะออกในวันพรุ่งนี้ถึงจะรู้คำตอบนะครับสูตรเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรชุดนี้จะเป็นชุดที่สองนะครับชุดที่หนึ่งเนี่ยนะครับตัวเลขมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ ชุดที่หนึ่งนะครับ สามตัวบนชุดเดียวนะครับในชุดที่หนึ่งนะครับ สูตรนี้ คำนวณได้สอง สาม ห้านะครับ ดังนั้นตัวเลข ทั้งสองสูตร ย้อนหลังไปคำนวณ เข้าเหมือนกันหมด แต่ในงวดล่าสุด ที่เราจะตามตัวเลขไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นก็ไม่รู้ว่าสูตรไหนจะเข้าสูตรไหนจะหลุดนะหรือจะหลุดทั้งหมดก็ไม่ทราบเหมือนกันอยู่ที่ตัวท่านผู้ชมนะว่าชอบชุดไหนนะ ช่วงท้ายดูคำเตือนนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ สูตรมันก็มีทั้งเข้าและไม่เข้าปะปนกันไปนะครับไม่มีใครบอกท่านผู้ชมได้นะครับว่ามันจะเข้าหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็ต้องไปรอวัดดวงกันในวันพรุ่งนี้นะครับ ใครชอบชุดที่หนึ่งหรือชุดที่สองก็เลือกเอานะครับ ก็สวยทั้งสองชุดนะครับ เพราะว่าวิ่งบน ที่ผมลงให้นะครับมันก็ มีเหมือนกันนะนี่นะครับศูนย์ตรงนี้ สี่กับเก้าตรงนี้ครบหมดเลยนะครับ มันจะอยู่ในนี้หมดเลยนะ ถ้าสี่ตรงนี้มา ถ้าศูนย์มาถ้าเก้ามาก็จะเป็นศูนย์สี่เก้า ตัวนี้จะเป็นชุดที่สองได้ ได้ศูนย์สี่เก้านะครับ อันนี้จะเป็นชุดที่สองนะครับชุดที่สอง ถ้าใครชอบชุดที่หนึ่งในชุดสอง สาม ห้านะครับ ก็จะอยู่ทางนี้เนี่ย สองนี่นะครับสาม ห้านะครับสามทางนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ นี่สาม สอง ห้าอยู่ทางนี้ แต่ถ้าจะเป็นศูนย์ สี่ เก้าก็จะเป็น อยู่ตรงกลางนี้นะครับศูนย์ สี่ เก้า ก็ไม่รู้จะออกทางไหนเหมือนกันนะครับดังนั้น อยู่ที่ตัวท่านผู้ชมนะครับไปตัดสินใจเอาเองนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ หลังจากจบคลิปนี้นะครับก็จะมีสูตรอื่นลงให้อีกนะครับ ก็ต้องรอติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ทิ้งท้ายไว้แค่นี้เลยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนะครับผมสวัสดีครับ